ตอนนี้เราก็มาถึงที่ลานกันแล้วนะครับ ก็เอารถเข้ามาเตรียม drop ของลงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรา ล็อกที่ได้จะเป็นล็อกแนวยาวทางนี้นะครับ ตลอดแนววันนี้คนก็ค่อนข้างจะ มีพอสมควรเหมือนกันนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา drop ของลงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้าไงก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวลานกัน เบื้องต้นประมาณนี้เลยครับหัวน้ำน่าเล่นอยู่นะเนี่ยใส่ปิ้งเลย โอเคครับเดี๋ยวของลงก่อน
ลูก เห็นต้น ที่เป็นจริง ไม่ใช่ลูก ให้ชิมก็ได้ ให้เห็นยันก็
ตอนนี้เราก็จัดกันเสร็จแล้วครับ แต่ก็ตอนนี้มีฝนโปรยปลายลงมา แล้วนี่ครับอันนี้ล็อกของเรา กางทาร์ปอยู่ข้างหน้านี้ แล้วก็เต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะมี ของเพื่อนมาอีกเต็นท์นึงอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้เป็นเต็นท์ลมคูดี้ ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศฝน อีกคณะหนึ่งยังเดินทางมาไม่ถึงเลย ภาพน้อยของเราเดี๋ยวจะต้องปรับทิศทางใหม่แล้ว ให้มันลู่ฝนกันนี้หน่อย ตรงนี้น้ำฝนมันเข้าได้อยู่ อันนี้ก็มีเด็ก กินมาม่าไปแล้วหนึ่งคน ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำครัวของเรานะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นกล่องผักให้กินเย็นนี้นะ แล้วก็พวกอาหารสด อยู่ตรงนี้ ทริปนี้เราใช้เป็นกระติกนะครับ ไม่ได้เอาตู้เย็นมา เป็นกระติก เพราะว่า ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาแล้ว
2,000 years later.
แล้วอันนี้อีกคณะหนึ่งเป็นคูดี้ 8.0 อันนี้เขาใช้ปั๊มตัวเล็กเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการสูบ เริ่มขึ้นมาแล้ว ตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามากันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:10 น.นี้ของเราจะอยู่โซนนี้นะครับ หลังจากที่ฝนก็ได้โปรยปลายลงไปตอนนี้ก็ บรรยากาศ เย็นๆนะ พัดลมเอามาไม่ต้องเปิดเลยตอนนี้ เย็นอากาศเย็น อันนี้ของเรานะ คลุมหัวเต็นท์ไว้หน่อยนึง แต่ก็เปียกอยู่ดีคลุมไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ tarp หลังน้อย เรามีแต่ tarp เล็กๆไม่มี tarp ใหญ่ แล้วก็นั่ง ตอนนี้เด็กน้อยลงไปเล่นน้ำอีกแล้ว bye bye ก่อน เจน bye bye ก่อน ลงไปเล่นน้ำกับย่า ตอนนี้ฝนได้หยุดตกหมดแล้วครับ บริเวณเล่นน้ำเราก็โอเคแล้ว อันนี้เป็นแผนกไก่ทอดนะครับ แล้วก็ อันนี้แม่ครัวของเรา ตอนแรกบอกจะไม่อาบน้ำนี่อาบมาแล้ว อาบมาแล้ว อันนี้ก็อยู่ในช่วงประกอบอาหารเย็นครับ
ให้ซื้อมาทำขนม
นี่ครับ กุ้งดูโชว์ตัว
เธอทนหน่อยไหม
ไอ้กล่องใหญ่อ่ะ
กุ้งหน่อยสิ
ไปไหม
นม
มาเสียบ
ชิมแล้วนมมันคนละไอ้นี่กันเลยอ่ะ
ดูมันเหมือนมันจะใสๆกว่า
นี่เป็นไงครับ
ถูกต้อง
มันเหมือนไอ้นี่หรือเปล่าไม่รู้มัน low fat เปล่า กล่องใหญ่อ่ะ
ไม่นะไม่ใช่
low fat อันนี้ low fat
แม่
200อ่ะ แต่ไม่รู้เคยดูแล้วว่าเนื้อนมมันต่างกันนะ
ใช่
มันขุ่นกับใสอ่ะ ส่วนใหญ่จะซื้อกล่อง
นี่ครับตรงนู้นก็นั่งกินกันอยู่
แม่ซื้อกล่องจิ๋วเลยอะ
ใช่ไอ้กล่องประมาณเนี้ย เอามาทำขนมอ่ะ
ก็เริ่มมื้อเย็นกันแล้วครับ
กล่องจิ๋วจะเข้มกว่าอันนี้นะโมกินขนาดกล่องกลาง
ตอนนี้สมาชิกเราก็มากันแล้ว
แต่เดี๋ยวเอาให้แบบอันนั้นนะ
นี่ครับ
กรอบ
เด็กคนนี้ก็ซัดไส้กรอก
เออกินต่อกันนะ
เยอะแล้วนะ กินไปกี่อันแล้ว ฮะ
นะเดี๋ยวย่างกุ้งให้เสร็จ
พี่อานตอบก่อน
กี่อันครับ
เอาไหมคะกล่องไส้กรอก
ไม่เอาเลยเอาเลย นั่งไป นี่ครับ
โอ้โหกรอกยาวกรอกยาวของไข่
ไส้กรอก
ระวังหัวระวังกระแทก เลื่อนมาหน่อยเดี๋ยว
มีเนื้อด้วย
น้องโมกินไก่
ตอนนี้ก็เริ่มกินกันแล้ว
แล้วไก่ไอ้ห้าดาวกินไหมห้าดาวก็กิน
กินค่ะ
กินไก่ทีแม่ตัวขาวเลย หนังหมด
ไก่ตัวขาว
หนังลอกหนังเหรอ
อันนี้จะเป็นเนื้อครับ นะ
หนังเลื่อมเลย
เดี๋ยวลองย่างแบบ
เนื้อมากินทีหลังนี่
วากิววากิว
กินเหมือนคนใหญ่เลยอ่ะ
คนอื่นมาเห็นแบบ
เอ็งอยู่กับนานุกไม่ได้นะ
เรา
ติดนะโม
แต่กินนะถ้าเป็นไก่ทอดลอกเปลือกกรอบ
เพราะ ว่านะโมจะต้องแย่งนานุกกินหมดเลย
มาเจอไก่ยิบไม่มองไม่เหลือความน่ากินเลย
เออเหรอ ถอดเสื้อให้ไก่ถอดเสื้อให้ไก่
แล้วคือแบบ
เอาข่าว
เลยเหรอ
แล้วถามแล้ว
พี่โอต้อง
ไหนลอง
เข้าเส้นในนี่ที่เป็นโอ่งใช่ปะ
บาง
ไม่ใช่
แต่เข้าเส้นไหน
ไม่ผ่าน
โอ่งอะนะโอ่งที่ว่าเป็นโอ่ง ไม่ผ่านแล้วไปเข้าตรงไหนวะ
นี่ดีกว่า
บางๆเลย
ไม่ผ่านเรียน
สวยสวยสวย
จะถามหนูนะ
ต้องจิ้มมัน
เวลาหนูมาทีนึงคือเปิดซีอย่างเดียวถ้าขับคนเดียว
ลาบ
สามสองจุดได้แล้วดีตัวตรงนี้
เส้นไหนวะ
ครับ ตอนนี้ก็ 9:40 กินอาหารเช้ากันไปแล้ว อาหารเช้าวันนี้เป็นโอวัลติน ไข่ต้ม ตอนนี้กำลังเตรียมเมนูอาหารกลางวัน วันนี้เป็นเกี๊ยวหมูแดง ตอนนี้ฝนก็ลงมาปล่อยๆอีกแล้ว วันนี้เป็นแม่ครัวใหญ่ของเราวันนี้ แม่ครัวใหญ่ของเราน่าจะต้องถอย6 ล้อในทริปหน้า <laughs> ของขาดอีกเพียบเลยถ้วยชามไม่พอ ใช่ครับ เรื่อยๆวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกลับกันแล้ว ดูที่ว่าวันนี้จะเหลือกี่เต็นท์วันนี้วันอาทิตย์ครับ <laughs> ขอเสียง ก็อาหารเย็นก็จะเป็นพวกไก่ทอด แล้วก็พวกต้มยำ ผัดกะเพราอะไรอย่างนี้เป็นกับข้าวนะผัดผักอะไรพวกเนี้ยนะ ตอนนี้ก็ เริ่มประกอบอาหารกันแล้วแป๊บเดียว จะ6 โมงเย็นแล้วครับวันนี้ <coughs> วันนี้ไม่มีฝน แบบว่า สว่างไสวเลย อันนี้มื้อเย็นของวันที่2เฮ้ยเดี๋ยวพ่อถือเองเดี๋ยวร่นเดี๋ยวร่น
พอมันกินกะเพราใช่ปะ
นะครับมี ต้มยำมีไก่
ต้มยำดูแบบ
กะเพรา
กะเพรามันแซ่บกว่า
อร่อย
แล้วก็มีต้มยำมีผัดผักนะมีผักมีเส้น
กะเพรามันแซ่บกว่า
นี่ไปโอ้โหมากันเพียบเลยโอ้ย ไปครับเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน สวัสดีกันเช้าวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่3นะครับ วันนี้ก็เป็นวันกลับแล้ว นี่เมื่อคืน มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนแรกว่าเต็นท์จะไม่เปียกก็เปียกจนได้ เดี๋ยวเช้านี้เราก็ทำอาหารกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวทยอยเก็บของนะครับแล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายกลับแหละ เด็กๆก็ตื่นกันหมดแล้ว
คนยัง
นี่เด็กน้อยท่านนี้เล่นน้ำแต่เช้าเลย ยิ้มหวานเลย
น้ำมันทำหน้าน้ำมันทำหน้าดิ
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานให้นะนุกก่อน
ไหน ยิ้มหวานให้กล้อง
ได้ไหม
แอปแบ๊ว
ได้ตาม
แอบเบลก่อนโอ้โห นี่เป็นช่วงออกกำลังกายก่อนกินข้าวไป
เอากำมือก่อนเอากำมือหมุนหมุน
เอาเร็ว เธอต้องไปหันทางนู้นกล้องอ่ะมันถึงจะไอ้นี่ไปเห็นหมด
เออ กำมือขึ้นแล้วหมุน สงสัยต้องฝึกให้นโมได้นะไอ้กำมือขึ้นแล้วหมุน
เธอเพราะเธอบังไอ้กินหมด
เห็นหมดเลย
นี่ไม่เอา นะนี่แหละ
หมุนกันเลยโอ้คนนี้ก็นั่งหมุนอยู่ตรงนี้ละ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเอาชูมือ
ชูมือขึ้นบอกไป
ชูมือขึ้นโอบ
หมุนแล้วเว้ย
เอากำมือขึ้นแล้วหมุน
ดูโอ้โห หมุนใหญ่เลย
เอาชูมือขึ้นโอบไปมา
นั่งหมุนใหญ่เลย เอาบกมือบกมือบกมือ
กางแขน กางแขนขึ้น และลง
งั้นเดี๋ยวก็
กางแขนมือแตะ
ครับสวัสดีครับแล้วก็วันนี้เราเก็บของกลับกันแล้ว เมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แพ็คของเรียบร้อยตอนนี้ฝนก็จะเหมือนจะเริ่มมาอีกแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเราแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังมีเล่นน้ำกันอยู่นะครับ เด็กๆก็ยังลงเล่นน้ำกันอยู่ นี่ครับที่เรากางจะเป็นล็อกตรงนี้กับตรงนี้นะครับสองล็อก อยู่แทบจะติดชายเลย ลานเขาก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เรา วันที่มาไม่ได้เดินพาเดินเพราะว่า คนเยอะ แล้วเราก็ต้องรีบกางแข่งกับฝนด้วย นี่ครับใครจะข้ามไปกลางตรงนู้นก็ได้นะครับ มีข้ามไปเกาะกลางทางนู้นได้ ห้องน้ำที่เราใช้ก็คือจะอยู่ด้านหลังที่เรากางอยู่ตรงนี้นะครับ เดินออกมา จะเป็นห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้ห้องอาบน้ำคู่นะครับห้องอาบน้ำมี2ห้องแล้วก็มี2ฝักบัวนะห้องละ2ฝักบัว แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ3ห้องนะครับ ห้องสุขา3ห้อง ทางด้านนี้จะเป็น ตรงนี้เขาจะเป็นลานเขาเรียกอะไร โซนลานหญ้านะครับตรงนี้จะเป็น ค่ากลางรู้สึกจะถูกกว่านะ100หรือ120อะไรประมาณนี้เลย ประมาณนี้เป็นลานกว้างเลย แต่คือจะไม่ติดน้ำนะครับ ไม่ติดน้ำแล้วเราก็ต้องเดินลงไปเล่นน้ำเอา นู่นนะครับ ก็ไปสุดเอาต้นสนนู้นน่ะ บริเวณลาน เดี๋ยวเราพาเดินดูตรงช่องนี้ก็ได้ครับ เนี่ยรถก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะ เมื่อวานเนี่ยเต็มหมดเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างในว่า โซนข้างในน่าเล่นไหมนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ดีนะครับเนี่ย ถ้าจะกางตรงนี้ก็พูดถึงถ้าเป็นเต็นท์ที่ไม่ได้ใหญ่มากก็กางตรงนี้ได้นะครับ กางแล้วก็ลงเล่นน้ำได้เลยตรงนี้ เนี่ยค่อนข้างจะ ดีเลยนะเนี่ยสวยมีถ้าเต็นท์เล็กก็กางบนแคร่นั้นก็ได้นะ จะอยู่ติดน้ำเลยผมเห็น ถือว่าเป็นลานที่ดีเลยนะเนี่ยร้าน น้ำใสน่าเล่นนะครับ ไม่ที่สำคัญคือไม่ลึกไง เด็กๆเล่นได้สบาย เนี่ยครับ กางได้ตลอดแนวเลยนะเนี่ย ตรงนี้วันก่อนนี่เต็มไปหมดเลยแถบนี้ แต่ก็คือตรงที่เวิร์กที่เราอยู่ตรงนั้นก็คือมันก็จะ อยู่ติดน้ำเลยเดินได้ง่ายๆนะครับ มีโกฟุตบอลด้วย มีรั้วน่าจะเป็นอันนี้ไม่แบดก็วอลเล่ นี่จะเป็นรั้วตะกร้อไม่น่าใช่ตะกร้อเน็ตมันบางตะกร้อโดนทีก็ขาด ทางด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกนะครับเนี่ย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ข้างบนนู้นก็ใช่นะครับห้องบนนู้นจะเป็นห้องที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ถ้าใครอยากอาบน้ำอุ่นก็ต้องเดินมาตรงนี้ นี่นะครับเบื้องต้น ก็ประมาณนี้ทริปนี้ก็น่าจะเดี๋ยวก็ ให้เด็กๆเล่นน้ำกันอีกสักแป๊บแล้วเดี๋ยวเราก็แยกย้ายแหละ ต้องกลับไปทำความสะอาดเต็นท์ต่อ เพราะว่าเมื่อวานที่ฝนตกมันกระเด็น ขึ้นชายเต็นท์เต็มไปหมดเลย เพราะว่าตรงที่ที่เรากางนั้นตรงนั้นหญ้ามันขึ้นไม่ถึง ไปครับงั้นก็ ทริปนี้ก็น่าจะจบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปหน้าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยว ค่อยลองดูกัน ถ้าจะเป็นโซนแถวไหนดี อาจจะอยู่ในโซนสวนผึ้งหรืออาจจะไปกาญจนบุรีบ้างหรือยังไงเดี๋ยวค่อยลองดู นะครับสำหรับทริปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่วยรับชม ผลงานของช่องเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ